นายสงเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.จะมีการชงเรื่องให้นายทะเบียนพรรคการเมือง ยุบ6พรรคร่วมรัฐบาลเดิม กรณีเข้าพบนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเข้าข่ายครอบงำพันยืนยันว่าไม่มีอะไรไปครอบงำได้ ประสบการณ์การเป็นผู้นำและประสบการณ์ทำงานของนายทักษิณทุกคนเห็นอยู่ หลายคนจึงมีความเคารพและให้เกียรติในการขอคำปรึกษาหารือ แต่ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งที่นายทักษิณพูดแล้วจะมาครอบงำพรรคร่วมรัฐบาลเป็นไปไม่ได้เลยนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องกรณีคลิปเสียงนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชานั้นล่าสุดได้ส่งคำขอไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วเพื่อขอขยายเวลาอีก15วันขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณานายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีมีรายงานข่าวคณะอนุกรรมการสืบสวนและไต่สวนส่วนกลางชุดที่ 26 ของคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ซึ่งรับผิดชอบคดีฮั้วเลือกสวเตรียมสรุปสำนวนคดีในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ก่อนจะส่งให้กับคณะกรรมการกกต.ชุดใหญ่ว่าผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาได้ชี้แจงและข้อเท็จจริงไปหมดแล้วจนถึงวันนี้ไม่มีแกนนำของพรรคภูมิใจไทยคนไหนที่วิตกกังวลนายอนุทินระบุถึงที่มีการวิเคราะห์ว่าคดีฮั้วสวจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการล้างบางพรรคภูมิใจไทยว่าเป็นไปไม่ได้เพราะพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองของประชาชนใครจะมาล้างบางก็อาจจะโดนล้างไปก่อนพรรคภูมิใจไทยวันนี้ไม่ได้ทำอะไรผิด